ผมจะมาแนะนำนะครับ ผมแนะนำอยากให้มีเครื่องนะครับ เครื่องวัด pH นะครับ pH กับวัดปุ๋ยนะครับ นี่ครับ ข้างบนนี่คือวัด pH นะครับมันจะมีตั้งแต่1ถึง9นะครับ pH ที่ pH 7เขาเรียก pH เป็นกลางนะครับ เป็นกลาง นะครับ pH ที่เหมาะกับทุเรียนก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ ก็คือนี่ครับมันจะมีซ้ายขวาเห็นไหมฮะซ้าย ขวาเนี่ยคือวัด pH ก็คือเข็มข้างบนนะครับ ส่วนเราเลื่อนมาทางซ้ายมันจะวัดปริมาณ ค่าปุ๋ยที่สะสมอยู่ในดินว่าทุเรียนเรา มันขาดหรือไม่ขาด เราจำเป็นต้องใส่ไหม เดี๋ยวผมไปทำให้ดูว่าเราจะ อ่านค่ายังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องปักลงไปนะครับ2ใน 3นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะปักนะครับ เราต้องทำให้ดินมันที่มีความชุ่มชื้นก่อนหรือเราลดน้ำก่อนนะครับ ปักลงไปนะครับ2ใน 3หรือเราจะปัก มิดเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้คือผมยังไม่ได้กดปุ่มนะดูผมจะปรับมาทางซ้ายก็คือวัดปริมาณปุ๋ยที่สะสมอยู่ในดินนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ถ้ามันขึ้นเขียวอมแดงอย่างนี้ก็คือ ดีแล้วก็คือเราไม่ต้องไปใส่นะครับก็แต่ถ้ามันขึ้นแดงก็คือปุ๋ยเกิน ถ้าปุ๋ยเกินจะทำให้ทุเรียนเราเกิดอาการใบไหม้นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นสีขาวแบบนี้นะครับ สีขาวก็คือ เราสมควรที่จะต้อง ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เนื่องจาก มันขาดแล้วนะครับ เราหลังจากที่เราวัดค่าปุ๋ยนะครับ เราต้องวัดอย่างน้อย2จุดหรือ3จุดจากบริเวณโคกทุเรียนเรานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมาทางขวามาดู pH นะครับ นี่ฮะ pH นะครับ pH ที่เหมาะสมกับทุเรียนคือ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ แต่ pH ตัวนี้มันคือประมาณ 6 6.8 นะครับ ดินมันจะเป็นด่างนะครับ หรือไม่ใช่ว่าด่างหรอกก็คือ มันจะมี1ถึง14 ใช่ไหมฮะ ค่ากรดด่างของดิน มันจะมี1ถึง14 นะครับ ถ้าตามหลักกรมวิชาการเกษตรเขาบอกนะครับ แต่นะครับ7คือเขาเรียกค่ากลางก็คือเหมาะที่จะปลูกพืชได้ทุกชนิดก็คือดินดี แต่นะครับ ทุเรียนมันจะเหมาะสมกับ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ เราต้องปรับ pH นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องวัดอย่างน้อย 2 หรือ 3 จุดนะครับ หลังจากที่เรารู้หลักการเบื้องต้นคร่าวๆแล้วนะครับเบื้องต้นคร่าวๆแล้ว ว่า มันขาดหรือมันเกินยังไงนะครับ เรา ก่อนเราจะใส่ปุ๋ยหรือก่อนที่เราจะ ดูแลรักษาทุเรียนนะครับ เราต้องวัดค่า ดินก่อนนะครับ เราถึงจะได้ปรับ pH ถูกว่าเราจะต้อง ทำยังไงนะครับสมควรที่จะใส่ปุ๋ยไหมบางคนใส่ไม่ดูนะครับ ใส่ไม่ดู 15 วันหรือ 10 วันใส่ครั้งหนึ่งนะครับ ปริมาณที่สะสมอยู่ในดินมันเยอะนะครับทำให้ทุเรียนหลายท่านนะครับเค็มปุ๋ย มีการใบไหม้นะครับ แล้วก็ตายในที่สุดนะครับ ก็ฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ขอบคุณครับ